สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับนุช channel ที่บ้านของน้ามณีอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมีการขอตัวเด็ดๆจากพญาแม่บึ้งนะคะ วันนี้ก็เป็นวันโกนนะคะท่านผู้ชมขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนแปดนะคะ มาขอตัวเด็ดๆจากพญาแม่บึ้งนะคะท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปตามตัวเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อๆไปนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวตามแอดมาเลยค่ะ
เอาถ่ายไหม
ได้ แต่ก็จะต้อง ไงนะไอเจียวจะลองไงโกน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้วันดีนะคะเป็นวันโกนนะคะ ลูกหลานก็มาขอ นะคะขอโชคขอลาภนะคะกับเจ้าแม่พญาบึ้งนะคะที่อยู่ที่บ้านของลูกนะคะในวันนี้นะคะเป็นวันดีค่ะเป็นวันโกนนะคะลูกก็ขอนะคะ งวดที่ผ่านมาแม่ก็ให้ถูกนะคะ งวดนี้นะคะลูกขออีกนะคะแม่ ขอสามตัวนะคะ สองตัวก็ได้นะคะขอแต่ว่า แม่ให้ถูกนะคะขอให้แม่ให้ตัวที่ถูกมานะคะสาธุสาธุ ค่ะตัวเลขก็มีอยู่ชุดหนึ่ง
เลขศูนย์
เราจะ
เก้า
ยนแค่ชุดเดียวนะคะศูนย์ถึงเก้านะคะ สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ลงไปหมดหรือยัง
ยังไม่หมดเลยค่ะ
ยังไม่หมดใช่ไหม
จ้ะ
ไล่เขี่ย
เดี๋ยวลูกขอให้ ลงไปนะคะแม่ ขอให้แม่เอาตัวที่ถูกออกมาให้ลูกนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมพญาแม่เบิ้งก็กำลังจะคาบตัวเลขมาให้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารอชมรอลุ้นด้วยกันนะคะว่า ว่าพญาแม่บึ้งจะคาบตัวเด็ดตัวไหนมาให้นะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมระหว่างที่ แอดรอสักพักนะคะท่านผู้ชมพญาแม่บึ้งก็คาบตัวเด็ดๆมาให้แล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะ น่าจะเอามาให้สี่ตัวนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้ามณีเป็นคนเปิดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่างวดที่ผ่านมาน้ามณีก็เป็นคนเปิดเหมือนกันนะคะ ก็เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ก็ถือเป็นงวดที่สองแล้วนะ จ้ะตามต่องวดนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะเป็นวันโกนขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนแปดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารอชมรอลุ้นนะคะว่าแม่บึ้งจะให้ตัวไหนนะคะ
ค่ำเดือนแปดนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็แม่บึ้งให้เต็มๆเลยเนาะ
จ้ะ
หนึ่งเก้าหกนะคะท่านผู้ชมแต่แอดมินีไม่ได้เอาวันโกนวันพระนะคะ เอาวันที่สิบห้านะคะ แล้วก็ไปลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูวันที่สิบหกวันหวยออกพอดีเนาะ
จ้ะ
งวดที่ผ่านมานะคะ ค่ะแอดมินีก็ตามต่องวดนะคะให้กับท่านผู้ชม ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินีจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเปิดแล้วอันไหนก็ได้เนาะ
อันไหนก็ได้ค่ะน่าจะเป็นตัวนี้อ่ะอันแรก
ตัวนี้ก่อนเนาะ
เนี่ยเนี่ย
ตัวไหน
เนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ตัวนี้นะ
จ้ะ
อันแรกตัวนี้นะ
จ้ะ
เอาตัวนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม ศูนย์นะคะ ตัวเลขชัดเจนมากเลยนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้เนาะ
จ้ะ
เปิดให้ท่านผู้ชมดูเห็นเห็นเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ศูนย์นะคะท่านผู้ชม
เลขสี่
อันนี้เป็นเลขสี่นะคะ ก็เรียงตามลำดับนะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่เห็นนะคะ ตอนที่แม่บึ้งนะคะ คาบมาให้ นั่งอยู่ก็แม่บึ้งก็ไม่คาบมาให้นะคะ
ก็เลยต้องออกไปนั่งข้างนอก
ออก ค่ะอันนี้คือเลขห้า
จ้ะ
เลขห้าและตัวสุดท้ายนะคะ ท่านผู้ชม
เลขหก
เลขหก เลขหกนะคะ ท่านผู้ชม มองเห็นชัดหรือเปล่าแอดนุช
ชัดแจ๋วเลยจ้ะ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะคะดู แอดนี้ก็จะวางไว้ตรงจานนะคะ ก็จะมีธูปเก้าดอกนะคะ ที่แอดมินีจุดนะคะ แล้วก็ขันห้านะคะ แล้วก็ น้ำแดงขนมแล้วก็เงินเก้าบาทยี่สิบบาทนะคะ
ขนม
ท่านผู้ชม ออกลาวๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะ
เนาะใช่ค่ะ
เพราะว่าเนาะ มานั่งรอก็คือนานอยู่เหมือนกัน
ค่ะ แต่ว่าแม่บึ้งให้ให้เร็วอยู่เนาะ
จะให้เร็วอยู่ค่ะ
ให้เร็วนะคะ ท่านผู้ชม
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ค่ะ ตอนนี้ก็ฝนตกด้วยนะคะ ฝนดินดินค่ะท่านผู้ชม
มืดฟ้ามัวดินอยู่
จ้ะแม่แม่บึ้งก็ยัง คาบตัวเลขมาให้นะคะ แอดมินีก็คิดว่า แม่บึ้งจะให้หรือเปล่าเนาะ
เดี๋ยวจะส่ง
ปากรูเนาะ
ปากรู
อันนี้คือปากรูนะคะท่านผู้ชม
พญาแม่บึ้งนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะ
ส่องดูซิแอดนุช
อุ้ยนี่ค่ะอุ้ยเจ้าของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อใช่ไหมคะ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยค่ะ
เดี๋ยว อืมให้ แต่ตัวเลขมีไหม
อุ้ย ไม่มีแล้วค่ะเขาคลานเห็นแต่ขา
อืมเห็นขาอยู่เนาะ
จ้ะ เห็นไหมคะ
ไม่เห็น
นี่นะคะ
ไม่เห็นเลยแอดนุช บัง
เห็นเปล่า นี่ไงนี่นี่นี่
เห็นไหม
นี่ไง
อ๋อในกล้องเห็นใช่ไหม
นี่กล้องเห็นอยู่จ้ะ
อืม ยังอยู่เนาะ
น่าจะอ๋อมีมีกระดาษอีกอีกอีกอันนึง
มา
อยู่ข้างในรูของเขานะคะ
อืม
นี่ค่ะเห็นขาก็เห็นนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เห็นกระดาษ
อืมเห็นขาอยู่ดำๆ
จ้าจ้า
ตรงนี้ชัดมาก
สี่ตัวก็มีศูนย์สี่ห้าหก
โอ้เรียงตัวกันมาเลยนะคะท่านผู้ชม
โอ้ตัวเลขเรียงตัวนี้เนาะ
จ้ะ
เลขเรียงนะคะท่านผู้ชม
สี่ห้าหก
ค่ะ ดีไม่เป็นสามข้างหน้าเนาะอันนี้เป็นศูนย์นะคะ
จ้ะ
ถ้าสามมาข้างหน้าก็จะเป็นสามสี่ห้าหกนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือศูนย์นะคะศูนย์สี่ห้าหก สี่หก ทะเบียนเอ้ย บ้านเลขที่
ใช่ใช่
บ้านเลขที่เอดมินี บ้านหลังเก่าบ้านเลขที่หกสิบสี่นะคะท่านผู้ชม
ใช่ จ้ะ
งวดที่ผ่านมา ก็บ้านเลขที่เหมือนกัน
จ้ะ
เก้าสิบหก
ใช่ เพราะว่าบ้านเลขที่เก้าสิบหกก็เป็นหลังใหม่
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็บ้านเลขที่หกสิบสี่ก็เป็นหลังเก่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มีมีบ้านเลขที่เก่าและใหม่นะคะ ตัวเลขก็มาบ้านเลขที่อีกแล้วนะคะท่านผู้ชมสี่หกหกสี่นะคะ
ศูนย์สี่ห้าหกหรือว่าศูนย์สี่ห้าเก้าก็ได้
ใช่เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
จ้ะ จ้ะ
งวดนี้นะคะก็ลูกก็ขอนะคะเหมือนเดิมนะคะแม่ ให้ลูก
ขอตัวเด็ดๆขอตัวถูก
เนาะ ขอตัวที่ถูกค่ะตัวที่ถูกแหละแม่ถึงเอามาให้นะคะท่านผู้ชม
ๆใช่ค่ะ
ถูกแน่นอนเข้าแน่นอนนะคะ
จ้ะ
อ่างวดแรกนะคะที่แอดมินีขอนะคะก็ เข้าเต็มๆค่ะอันนี้ตามต่องวดนะคะงวดที่สองนะคะงวดหนึ่งกรกฎาคมสองห้า
ใช่ค่ะ หกสี่
หกสี่นะคะท่านผู้ชมคะ ก็ดีมากนะคะท่านผู้ชมฝน ไม่ตกแรงนะคะฟ้ามืดมัวดินมาเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะก็ถือว่าเป็นวันโกนนะคะฝนก็เลยถึงตกนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเป็นวันธรรมดาก็ไม่ตก
พายุจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้
ก็น่าจะแบบนั้นด้วยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า โอ้ยสิ
นี่ก็ ทำพิธีขอนะคะประมาณทุ่มกว่าๆเนาะ
จ้ะ
ทุ่มกว่าๆนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มืดฟ้ามัวดินนะคะฝนจะตก นึกว่าแม่บึ้งจะไม่ให้นะคะ แม่บึ้งก็ยังให้เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม
และให้เร็วด้วย
จ้ะ
ให้เร็วกว่างวดที่ผ่านมา
เนาะ
จ้ะงวดที่ผ่านมาสองทุ่มกว่าแล้วยังไม่ได้เกือบจะสามทุ่ม
อืมอันนี้สองทุ่ม
สามเจ็ด
สามสิบเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ให้แล้วนะคะ สี่ตัวก็จะมีอยู่ปากรูอีกใช่ไหม
จ้ะ
มีอยู่ปากรูอีกตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อ่า
เดี๋ยวจะรอดูสักพักอีก
ค่ะรอดูสักพักนะคะว่าแม่บึ้งจะเอามาให้อีกหรือเปล่านะคะ อ่าเมื่อกี้มองดูนะคะก็แม่บึ้งก็อยู่ ในรูนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าตัวเลขก็ขึ้นมา
เกือบจะ ถึงปากรูแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวรอสักหน่อยนะคะท่านผู้ชม เผื่อแม่ก็จะให้อีกนะคะ หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนะคะตัดเล่นเอานะคะ ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะ ห้าหกหกห้าห้าเก้าเก้าห้านะคะ
แล้วก็หกห้าห้าหก
ห้า หกห้าห้าหกสี่ห้าห้าสี่นะคะท่านผู้ชมห้าศูนย์ศูนย์ห้าโอ้เยอะมากนะคะท่านผู้ชม
หกศูนย์ศูนย์หกเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ค่ะใช่ เยอะ ถ้าตัดเล่นแล้วเยอะนะคะท่านผู้ชม ถ้ามาตัวใดตัวหนึ่งก็แสดงว่าเข้านะคะ ศูนย์มาก็ได้สี่มาก็ได้ห้ามาก็ได้นะคะท่านผู้ชมหกมาก็ได้นะคะ หรือว่าเก้าจะมาก็ได้เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันก็ถือว่าเข้านะคะ ภาพมาให้อีกหรือยังเนาะเดี๋ยวส่งดูอีกนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
ยกกล้องขยับไปทางโน้นก่อนนะคะ มาไหม
ไม่มาค่ะอยู่ที่เดิมนะคะ
อยู่ที่เดิม
จ้ะ
ค่ะ
แม่บึ้งไม่ให้หรือเปล่า
ถ้าแม่บึ้งให้นะคะแม่บึ้งก็ต้องเอามาให้ที่ปากรูนะคะ
ใช่ค่ะท่านผู้ชม
ถ้าอยู่ในรู อย่างนั้นก็แสดงว่าแม่ไม่ให้นะคะเพราะว่าเราก็จะ ไม่ล้วงเอานะคะ ถ้าแม่ให้ก็ต้องเอามาไว้ที่ปากรูหรือว่าที่จานหรือที่ไหนก็ช่างนะคะท่านผู้ชม เห็นไหม
เห็นเห็น เห็นอยู่
เห็นเห็นแม่บึ้งไหมคะ
แม่บึ้งก็เห็นค่ะ
อ๋อตัวเลขก็เห็น
เห็นขาแม่บึ้งจ้ะ
อยู่ที่เดิมใช่ไหมคะ
อยู่ที่เดิมค่ะไม่ขยับไม่เขยื้อนเลย
อ๋อ อ๋อ
แม่น่าจะไม่ให้แล้วล่ะค่ะ
เนาะ
จ้ะเพราะว่าฝนก็กำลังจะตก
ดินดิน
จ้ะ
เอามาให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขเหมือนเดิมนะคะดูนานๆเลยนะคะท่านผู้ชม
ถ้าดูไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้ดูได้
คงจะทันนะคะเพราะว่าคือส่องให้ดูชัดๆเลยเนาะ
จ้ะ
ลมแรงนะคะท่านผู้ชม ท่านใดนะคะที่ รับชมนะคะช่องมณี channel นะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคนะคะ ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆนะคะท่านผู้ชม เนาะขอให้แม่บึ้งให้นะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
ขอให้แม่บึ้งให้ถูกนะคะ ให้ออกมานะคะสองตัวสามตัวก็แล้วแต่นะคะ
จะให้รางวัลใหญ่ก็ อาจจะเป็นไปได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ เกือบจะเข้าหกตัวนะคะท่านผู้ชม
ใช่ไปออกเลขหน้ารางวัลที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ มีเลขแปดขั้นกลางตรงกับเลขหก
ดีที่ยังมีอ่า หกหนึ่งอยู่ท้ายเนาะ
จ้ะก็ถือว่าเข้าทั้งหมดนะคะท่านผู้ชม
ค่ะทั้งหน้าทั้งหลัง
ใช่ค่ะ
หกหนึ่งหนึ่งหกนะคะท่านผู้ชม บ้านแอดมินีนะคะ ก็มีรูพญาบึ้งนะคะ เยอะอยู่นะคะ แต่แอดมินียังไม่ได้พาท่านผู้ชมนะคะ ดูนะคะ รอบๆบ้านนะคะ ไม่ง่ายนะคะ ท่านผู้ชมไม่ อ่าท่านบ้านไหนที่ว่ามีพญาบึ้งนะคะ อยู่ในบ้านก็จะดีเนาะ
จ้ะดีค่ะ
ดีนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่า
มีโชค มีลาภ
ค่ะ เพราะว่าขอก็ให้นะคะ แม่ก็ให้นะคะ ถูกมาแล้วเนาะ
จ้ะ
ค่ะ มีหลายตัวอยู่ มีหลายรูอยู่
อ๋อมีลายรูอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็แอดมินเดินดู อ่า อาทิตย์ที่แล้วไม่รู้ใครนะคะขุดเอาไป
อืมใคร
อีกรูหนึ่งไม่รู้ใครขุดไปนะคะ
โอ้ใครไปทำบาปแม่บึ้ง
ค่ะ แต่เห็นอยู่สองรูสามรูนะคะ
อืมอยู่ติดติดกันไหมคะ
ไม่ติดอยู่คนละที่
อ๋อ
แต่อยู่ในสวนของแอดมินเลย
อ๋อจ้ะ
ค่ะ ในในสวนบ้านนะคะ
จ้ะ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะท่านผู้ชม ทางแอดมินีด้วยค่ะ
เอ็นนุชก็ไม่ได้นะคะท่านผู้ชม
ไม่ตัดเล่นนะคะ เสียดายมากค่ะท่านผู้ชม งวดนี้จะตัดนะคะ แอดมินีก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สุดท้ายนี้แอก็ขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โชคดีรวยๆเฮงๆนะคะ
สวัสดี
ให้ท่านผู้ชมแล้วก็มีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แอก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
เราตู